ครับทีนี้มาดูว่าวัยที่เหลืออยู่เนี่ย จะทำให้มีฐานะที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม วัยที่ว่านี้ก็อยู่ในช่วงของวัยที่ดาวพุธเสวยของคนวันศุกร์นะครับ ในตำแหน่งของคนวันศุกร์ดาวพุธเป็นตำแหน่งมูลละมันจะว่าด้วยเรื่องของ ครอบครัวความมั่นคง ทรัพย์สินต่างๆนะครับก็ด้วยเรื่องเกี่ยวอสังหานั่นแหละนะ เพราะว่าตำแหน่งที่ว่านี้ก็ ตรงกับสิ่งที่เจ้าตัวกำลังอยากรู้อยู่ว่าและก็อยากจะทำอยู่ว่า ถ้ามาทำเกี่ยวกับด้านอสังหาเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะครับการเงินการทองเนี่ย ดูตำแหน่งดาวพุธในเรือนนะครับ ก็ตกโภคาปัตตนิกัมมะ แล้วก็มาตากระดุมพระ ลาภะ ทาสาภริยัง มาบทกำเนิดเป็นอธิบดี ดาวพุธตัวนี้ก็ถูกกับดาววันเกิดเข้ากับดาวเดือนเกิดนะครับ เข้ากับดาวปีเกิด นี่คือตำแหน่งปีเกิดนะครับเกิดปีวอกนะ เกิดปีวอกธาตุเหล็กนะครับ ก็ไม่เสียหายครับถ้าจะทำก็คือว่าลุยได้เลยทำได้นะครับทำแล้วก็ได้เป็นเงินเป็นทองด้วย ทำแล้วได้ดีด้วยนะ เพราะดาวพุธตัวนี้มันพูดถึงการค้าการลงทุนเนี่ยคือตำแหน่งที่ดาวพุธอยู่นะครับการบริหารการจัดการ การหารายได้ของตัวเนี่ย ก็คือการลงทุน ที่มันจะต้องใช้คำพูดใช้การคิดใช้การวางแผนที่ มากขึ้นปัตตนิในตัวนี้ก็คือคนอื่นที่จะมา ที่จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงาน ร่วมกันนั่นแหละนะครับก็คือถ้าเรา มีอะไรก็ต้องไปพูดไปค้าไปขายนะ แต่อายุปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่เป็นดาวศุกร์ทำงานอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยตัวนี้อยู่ในวัย6ปีอยู่นะครับดาวศุกร์เสวยอายุอยู่6ปีอยู่เรียกว่าตัวนี้มาเป็นตัวแทรกนั่นแหละเป็นตัวเข้ามาแทรกดาวพุธที่มันเป็นตัวควบคุมยาวๆถึงอายุ67ปี นะครับวัยที่มูลละเนี่ยเป็นวัยมูลละคุมถึงอายุ67ปี ก็เลยจะมีดาวศุกร์ที่มันเป็นตัวปัญหาด้านการเงินเข้ามาสอดแทรกอยู่ เลยมีลักษณะการรั่วไหลการเป็นรายจ่ายออกเยอะอยู่ในช่วงที่ว่านี้ถึง50ถึง60ปี56ถึง60ปีนี่เป็นดาวศุกร์ตัวนี้เข้าเป็นตัว เสวยแทรกเป็นตัวแทรก อยู่ช่วงระยะสั้นๆ6ปี ว่าใหญ่ๆนี่บอกว่าทางเดินของชีวิตอยู่ในช่วงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเพื่อพัฒนาความมั่นคง ให้กับชีวิตของตัวเองในด้านของทรัพย์สินการเงินเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการสิ่งที่คาดหวัง และสิ่งที่บอกว่าสามารถทำไปได้นี่มันถูกกับปีเกิดเดือนเกิดเนี่ย มันถูกแบบไหนนะครับก็คืออย่างนี้ ศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำเกิดวันศุกร์ พุธในตำแหน่งที่เสวยอายุถึง67ปีก็เป็นน้ำ เป็นดาวธาตุน้ำกันมันเข้าคู่มันถูกกันอยู่แล้วตัวนี้นะครับน้ำกับน้ำเป็นน้ำฟ้าน้ำฝน มารวมกันกับน้ำบ่อน้ำคลองหรือว่าสิ่งที่เจ้าตัวคิดจะทำเนี่ยมันจะลื่นไหลมันจะไปทำไปได้อยู่ทีนี้มาดูเดือนเกิดเดือนเกิดเป็นธาตุดินดินแห้ง พอเกิดเดือน 5มันมีศักยภาพในการซึมซับน้ำได้อยู่แล้วน้ำเป็นรายได้เป็นการเงินดินตัวก็คือความสามารถของเจ้าตัวนั่นแหละ จะเป็นผู้ที่ดึงดูด หาวิธี นำรายได้เข้ามาได้อยู่แล้วไม่มีแรงดูดซับมีพลังในการทำงานที่จะดึงดูด เอารายได้จาก ตัวนี้ได้อยู่แล้วนะเพราะเป็นน้ำกับดินนะครับดินมันควบคุมน้ำอยู่แล้วนะ ทีนี้ธาตุเหล็กปีเกิดน้ำมันก็อุ้มเหล็กอยู่แล้วมันก็อุ้มชูอยู่แล้ว เรียกว่าอาชีพที่จะทำใหม่ๆสามารถที่จะมาหนุนตัวเองให้ดีขึ้นมีฐานะที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมว่าพื้นกำเนิดของเจ้าตัวนี้ เป็นทั้งราชาเป็นทั้งธงชัย ดาวพุธก็เป็นไวยอธิบดีด้วยเนี่ย มันทำไมจะทำไม่ได้มันทำไมจะไม่รวยโอกาสจะมีเงินมากขึ้นก็อยู่ในช่วงนี้แหละไปหา67ปีถ้าจะทำก็ตัดสินใจลุยได้เลยนะครับปีไหนช่วงไหนที่จะเหมาะก็คือหลังวันที่19หลังวันที่19เมษายนเนี่ยนะพอเจ้าตัวก็เกิดเมษาเนี่ยก็ กาลโยคก็จะเปลี่ยน จากปีเถาะก็จะเป็นปีมะโรงที่ส่งเสริม กว่าปีเถาะนะครับกับปีเกิดมันถูกกันก็ให้ลุยในช่วงนี้แหละ หลังเมษานี่แหละเป็นต้นไปได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะในช่วงวัยก็บอกว่าดีแล้วนะครับเหลือแต่คนนั่นแหละ เหลือแต่คนที่จะลงมือ action ทำไปนั่นเองนะครับ และดาวพุธเมื่อมาเทียบกับอายุปัจจุบันมันตกอยู่ในตำแหน่งวัยลงเรือนสีที่มันมีความหมายถึงความโชคดี การเงินการทอง สิ่งที่ดีๆจะมีเข้ามามันโยงเรื่องอะไรเนี่ยโภคาปัตตนิกัมมะก็คือเรื่องงาน โอกาสทางการงานปีนี้มันก็เลยเปิดอยู่นะครับถือว่าจะเป็นจุดดึงการเงินเข้ามาได้มันก็ลงเรื่องการงานนั่นแหละ พุธในกาลโยคเดิมกับกาลโยคจรก็เป็นตัวเลขเดียวกันก็อยู่สัมพันธ์ตำแหน่งการเงินรายได้การลงทุนเนี่ยก็จะเป็นตัวดีหน่อยนะครับตัวปีนี้นะ เพียงแต่ว่า ดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าโอกาสที่จะดึงการเงินการทองเข้ามาได้เนี่ยจากการค้าการเจรจาการลงทุนเนี่ย โอเคปีนี้มันเป็นช่องทาง ดึงเงินนั่นแหละ แต่ก็ค่อนข้างจะต้องพูดเยอะ อธิบายเยอะ อยู่นะไอตัวที่ว่านะปีที่ว่านะ เพราะตำแหน่งที่มันอยู่เนี่ยมันจะมีเลขอยู่3ตัวก็คือเนี่ย มีดาวอังคารคู่ขัดแย้งทำงานร่วมก็หมายถึงคำพูดสิ่งที่จะไปนำเสนอเนี่ย อาจจะต้องไปหลายครั้งหลายเที่ยวหน่อยนะครับเดินทางบ่อยหน่อยถ้าจะไปติดต่อการค้าใดๆในปีนี้จึงจะสำเร็จนะอังคารมันก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่จุดอ่อนอยู่ตัวหนึ่งที่เห็นนะก็คือดาวหนึ่งนี่แหละดาวบริวารการเงินมันจะอยู่ตำแหน่งนี้1 2 6 7 1 2 7เนี่ยตำแหน่งนี้ คือถ้าเอากาลโยคเดิมก็คือจะเป็น7 1ก็คือเป็น7 1อันนี้ก็จะเป็น6 7นะมันก็เลยจะมีเลขทำงานอยู่จะมีเลขทำงานร่วมกันอยู่2 1 7นะครับ7กับ2ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันเป็นทำงานยังไง มันไม่ได้มันจะมีเรื่องให้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องบริวารนี่แหละเนี่ยเพราะ ดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นตำแหน่งบุตรบริวาร ดาวหนึ่งก็คือเงินที่ในการครอบครองตนเอง ดาวเจ็ดก็คือหน้าตาทางสังคมด้วยสหชะนะครับญาติพี่น้อง ดาวหนึ่งก็คือพันธุด้วยทีนี้ พิจารณาแบบนี้แสดงว่ารายได้กันของปีนี้มันจะมีเรื่องให้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรบริวารนี่แหละ มันเป็นเรื่องสิ่งที่จะเข้ามาผูกพันเกี่ยวพันกันคือดาวหนึ่งมันว่าด้วยเรื่องของครอบครัวการเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ มันคือศาสตร์ชะมันเป็นเรื่องของ เพื่อนผู้คนสังคมที่จะ หน้าตาทางสังคมด้วยนะครับ1 7ทำงานร่วมกันเนี่ยคือตำแหน่งที่นี้มันบอกว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้ สรุปว่าปีปัจจุบันนี้มันจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องลูก นะครับ มันสามารถไปได้หลายทางครับนะเพราะว่านาวังก็คือรถยานพาหนะเช่นลูกอยากได้รถรายได้ตัวนี้ส่วนหนึ่งมันก็จะถูกดึงไปกับออกเงินออกตังค์ให้ลูกซื้อรถให้ลูกอย่างเงี้ยคือมันจะเกี่ยวด้านของความมั่นคงของบุตรบริวารนั่นแหละนะเพราะดาวหนึ่งมันคือบอกถึงความมั่นคง แต่หนึ่งตัวนี้ก็มาย้ำเรื่องลูกอีกเนี่ยอุปถัมภ์เนี่ยมันเป็นอุปถัมภ์ คือตัวเองนั่นแหละต้องอุปถัมภ์ต้องช่วยลูกนะ อีกลักษณะหนึ่งเป็นอะไร สมมติว่าลูกจะแต่งงานเนี่ยทีนี้ไอ้ตัวนี้แหละมันจะเป็นเรื่องของภาระและรายจ่ายที่เจ้าตัวนี้ ต้องยอมจ่ายยอมเสียนะครับ หรือลูกจะลงทุนทำอะไรสักอย่างตังไม่พอก็ต้องมาหยิบยืมจากผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มันคือโอกาสที่จะเป็นรายจ่ายกับบุตรบริวารก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นจุดอ่อนของปี อายุย่าง56จุดแข็งของปีก็คือ จะดึงดูดมาได้จากการอาชีพการทำงาน ตัวนี้สามารถดึงดูดมาได้อยู่นะเพราะอังคารก็เป็นเดชพุธก็เป็นสี มูลละมาเป็นสี จะได้เงินจากการเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเหรอขายทรัพย์สินบอก หรือไปวิ่งเต้นติดต่อขายที่ดิน อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ สรุปว่ามันจะต้องมีเข้ามาได้อยู่สักทางอยู่นะครับเกี่ยวกับการขาย การค้าการขายนี่แหละนะ จากการตัวเองถูกว่าจ้างให้ทำงานให้มีลูกค้ามาจ้างอย่างนี้นะครับเพราะเจ้าตัวทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ ถ้าเป็นในลายมือมันก็อยู่ในช่วงเส้นที่ทำงานตัวนี้เนี่ย เป็นเส้นวีขึ้นนี่แหละโอกาสทางการเงินมันก็เลยยังมีแต่มันก็ดึงลงไปในช่องเสียหายไงสิ่งที่ได้มามันจึงไม่ 100% นะครับมันจะมีจ่ายด้วยเนี่ย เส้นมันลงในช่องหมดเปลืองนะ พอเส้นตัวนี้มันลงในช่องหมดเปลืองเส้นสีเหลืองเป็นเส้นเครดิตเนี่ยมันคือหน้าตาด้วยเครดิตตัวนี้สีฟ้าคือวาสนาเนี่ยในเนินเสาเนี่ยเป็นโอกาสทางการเงินมันเปิดอยู่ตัวนี้นะเปิดยาวๆอยู่ หลายปีอยู่นะครับสิ่งที่อยากจะทำเมื่อเกิดบนเส้นหัวใจก็คืออยากจะทำก็จะได้ทำตามที่ตัวเองตั้งเป้าวางแผนเอาไว้อยู่เช่นกันนั่นเองนะครับโอกาสจะร่ำจะรวยจะหาเงินได้มากขึ้นมันมีแต่ว่ามันจะดีมันต้องผ่านอายุ60ไปเสียก่อนเพราะถ้ายังไม่ผ่าน60ปัญหารายจ่ายการเงินยังเยอะอยู่เพราะดาวศุกร์ตกพยายะอยู่แต่ปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับเจ้าตัวเพราะ เจ้าตัวเกิดปีวอกเนี่ยมันจะไปสมพงษ์กันกับปี มะโรงอยู่นั่นเองนะครับ สรุปว่าโอกาสจะมีเงินหาเงินได้มากขึ้นมี ครับยังมีทางอยู่จากเกี่ยวเรื่องของอสังหานี่แหละนะครับ ครับทั้งหมดก็เอาประมาณนี้แหละนะครับในวัยและปีปัจจุบันนะครับ ครับขอบคุณและสวัสดีสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ